สวัสดีค่ะพบกับชื่อช่องอาหมวยณมนค่ะวันนี้นะคะน้ำมนต์จะมาทำกับข้าวค่ะแต่ก่อนที่ไปทำนะคะ นี่ค่ะคือเจ้าของนั้นที่ช่วยน้ำมนต์นั่นเองค่ะ ชื่อบอกบอกนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกัน อย่างแรกนะคะต้องมีผักค่ะ นี่ค่ะผักเดี๋ยวเราก็จะพักผักก่อนนะคะในการที่เดี๋ยวเราจะตอกไข่กันค่ะ นี่ค่ะทุกคนไข่เดี๋ยวตอกกัน อย่างก่อนตอกนะคะ เราก็ต้องเอาที่ผัด พริกผัดแล้วก็นี่เก็บค่ะชึบ ได้แล้ว แล้วก็หาถ้วยก่อนนะคะ อ่ามาเอาถ้วยไหนดีคะทุกคนเอาถ้วยนี้นะคะ ถ้วยเล็กมากเลยนะคะทุกคนอ้านี่ไงเอาถ้วยนี้ค่ะเอาถ้วยนี้นะคะ ตอกเลย ต้องระวังไข่กระเด็นนะคะต้องระวังนะชึบแฝ เสร็จแล้วนะคะก็หาช้อนตีเลยนะคะ ตีเลยค่ะ ตีเสร็จแล้วก็ใส่แม็กกี้นิดนึงนะคะ สองหยดนะคะแล้วก็ กวนต่อค่ะ ต่อไปนะคะก็เอาลงไปทอดในกระทะ นะคะ นี่ค่ะทุกคนมาดูนี่สิไข่ อันนี้นะคะเป็นไข่ค่ะไข่เจียว นะคะทุกคน แล้วก็จะมาทอดไข่กันต่ออย่างต่อไปนะคะก็ใส่ผักที่เมื่อกี้เราพักไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะใส่น้ำปลาร้าไปนิดหนึ่งนะคะ สักสองช้อนพอนะคะ แล้วก็ลากเคล้าให้เข้ากันนะคะ ได้แล้วนะคะทุกคนก็จะมา จัดใส่จานค่ะ ก็จะวางไข่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมันไม่พอ เดี๋ยวไปหาที่วางไข่ นี่ไงทุกคนเจอที่วางไข่แล้ว ชื่อจะเปิดไข่กันค่ะ ชื่อ นี่ค่ะเรามาตักไข่กัน นี่ค่ะแล้วก็จะมีเจ้าของอีกคนนึงนะคะชื่อนั้นเอิญนั่นเอง นี่ค่ะทุก คนก็ตักตักตักหมดเลย อันนี้จะตักใส่กล่องก่อนนะคะแล้วค่อยตักใส่จานนะคะ ชึบ ปึ๊บ โอเคค่ะต่อไปนะคะก็เอาเป็นจานนะคะเอาจานสตรอเบอรี่นะคะ ก็ตามไข่ลงไปค่ะ ตามได้ตามด้วยผักผักหลายๆนะคะ หลายผักผักหลายๆของเรานะคะ วางไว้เลยนะคะ ส่วนที่ใช้มือจับนะคะก็คือล้างมือแล้วนะ แต่ก็จะไม่ค่อยจับโอเคเท่าไหร่นะคะ อัพปัม นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว ต่อไปนะ ก็จะเอามาเป็นขวดน้ำนะคะนี่เป็นน้ำนะคะนี่ค่ะทุกคนเจ้าของร้านเด้งมาอีกหนึ่งคนนะคะรวมกันก็เป็นสองคนเนาะตอนนี้พิซซ่านะคะ นี่ค่ะทุกคนน่ากินไหมเดี๋ยวเอาไปใกล้ๆกล้องนะ นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวไปชิมอาหารกัน โอเคค่ะเดี๋ยวจะมาชิมกัน ชิม อันนี้นะคะจะชิมเป็นเขาเรียกว่าพิซซ่านะคะอืมอร่อยมากเลยค่ะ ชิมต่อด้วยผักค่ะอร่อยค่ะไข่เจียวอร่อยมากเลยค่ะถ้าใครอยากกินนะคะก็ลองไปทำดูก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย